ผมปวดก่อนที่ผมจะได้เรียนอ่ะผมไปผมสมัครไว้ ผมสมัครไว้ก่อนวันที่สิบเก้าธันวาคมที่จะได้สืบวิชานะครับมีอาการปวดอยู่สามวัน ผมได้ไปสืบวิชาเป่ามหาระงับดับโรครุ่นสามสิบสามนะครับ แต่ช่วงนั้นยังไม่ได้ไหว้ครูนะครับยังไม่ได้ไหว้ครู จะไหว้ครูในวันที่สิบเก้าธันวาคม ใช่สมัครไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ ไหว้ครูครับ
ทัน
ก็เลยไม่ได้ก็เลยไม่ได้เป่าให้กับตัวเอง
อืม
รออยู่ประมาณสามวันเนี่ยครับจะถึงวันถึงวันที่ไหว้ครู ก่อนที่จะไหว้ครูนะมันปวดมาติดต่อกันสามวันติดเลย ยืนเดินนั่งไม่ได้เลยครับปวดทั้งวันทั้งคืนครับ นอนก็ไม่ได้ปวดอยู่นั่นแหละ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไหว้ครูมีความรู้สึกว่าปวดมากเลยครับ ก็เลย ตั้งใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ไหว้ครูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสวดให้มึง หายปวดเลยว่างั้นตั้งใจตั้งใจอย่างนี้นะ
นึก
อ่าพอพอสื่อวิชาพอถึงวันวันที่สิบเก้า ธันวาเพื่อไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยก็ ก็แค่เอาหนังสือเอาตำรานะมาอ่าน
อืม
มาอ่านแล้วก็มาท่อง อ่านทุกบทนะครับอ่านทุกหน้าเลย แล้วก็ท่องคาถาทุกคาถาไม่รู้ไม่รู้ว่าคาถาไหนเป็นคาถา ที่สามารถเป่า อ่าลิซี่นะครับไม่ได้รู้เลยว่าว่า ก็ไม่ได้ชำนาญนะครับก็เลยท่องทั้งทั้งเล่มเลย
อืม
ท่องไปท่องมาท่องกลับท่องไปท่องมาท่องกลับอย่างนั้นแหละ จนครบสามวันก็รู้สึกว่ามันหายแบบไม่รู้ตัวเลย
อืม
หายปวดแบบไม่รู้ตัวเลยครับ
ตอนนั้นหายปวดแต่ยังไม่หายขาด
ใช่ยังไม่หายขาด
แล้วมาหายช่วงไหนครับ
แต่ ประมาณสักเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆนี่แหละ ที่มัน มีอาการแบบ ไปไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ ไปนั่งแล้วก็มีมีเลือดตกออก มีเลือดตกออกครับผม
เออ อืม
เลือดตก เลือดตกเป็นก้อนเลยนะอาจารย์เป็นก้อนปุ๊กลงเลยผมก็เอ้าตกใจก็ไม่เคยไม่เคยเห็นมีมีเลือดออกนะแต่ปวดแต่ไม่เคยมีเลือดออกแต่ครั้งนี้มีเลือดออก
โอ้ อ่า
เป็นก้อนเลยครับปุ๊ดออกมาเลย ผมก็ตกใจนะ แต่ว่าตอนที่มันหลุดออกนะมีมีความรู้สึกว่ามัน
อืม
หลุดออกแล้วมันไม่ปวดนะมันไม่ปวดแต่มันหลุดออกเฉย
อืมโอ้
ๆมาวันหลังมาวันหลังก็รู้สึกว่ามัน เออมันทำไมไม่มีเวลานั่งแล้วมันมันไม่มีอะไรเม็ดเม็ด เป็นเม็ดเม็ดออก
อืม
ทุกที่นั่งมันจะมี เอ่อเป็นโผล่ออกมาครับแต่ว่าช่วงหลังมานี่ไม่มีไม่มีอะไรที่โผล่ออกมาเลยหายไปเลย
มันโผล่
ปวดก็ไม่ปวดไม่ไม่มีอาการอะไรเลยครับ
อืม
ถ้าเวลานั่งเนี่ยมันจะเป็นติ่งๆยื่นออกมาเลย
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
อืม ก็คือมั่นใจว่าหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
หายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
จากการดูแลตัวเองด้วยศาสตร์ภูมิปัญญาเป่ามหาระงับ
ใช่
ไม่มี
ตอนตอนนั้นน่ะผมซื้อยามาด้วยนะอาจารย์
อ่าอ่า
ผมไปซื้อสั่งยาทางออนไลน์มาไว้เป็นหลอดหลอดมาไว้ทา
อืม
สั่งมาหลายบาทด้วยไม่ได้ทาเลยวางทิ้งอยู่นั่นแหละ
โอเคเนี่ย แค่เป่าล้วนๆไม่มีไม่มีสมุนไพรหรือไม่มีอะไร
ไม่ได้กินยาอะไรเลยครับผม
ก็ ไม่ได้กินกินยาอะไรเลยนะ นี่แหละเป็นเรื่องของประสบการณ์นะเกียรติพันธ์เป็นมานานแค่ไหน รู้สึก
โอ้ นานครับหลายปีอยู่แต่จำไม่ได้มัน มีเรื่อยแต่ว่าเจ็บสุดๆนะคือสามวันสุดท้ายที่มันจะมันจะหายอะครับ เจ็บสุดๆเลยใช่
อ๋อ มันมันรู้ว่าเราจะมาเรียนเป่ามหา
ใช่ครับผมผมก็งงเหมือนกันนะอยู่ดีๆทำไมมันปวดแบบทรมานมากไม่เคยปวดสักทีนะ
อ่า
ครับ